อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ในช่องออนที่แคนะคะเดี๋ยวนี้จะมาเล่นเกม Brooks Tower สองนั่นเองค่ะทุกคนทำไมทุกคนถึงไม่ยืนข้างกับทิ้งข้างๆอะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย คนที่จะมาเล่นด้วยกันมีเน เฟิร์นแล้วก็แก้มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะทุกคน หนึ่งสองสามไป มาเร็ว <laughs> อุปสรรคคืออะไรจะไปทันไหมอ่ะเออ my god คืออะไร คืออะไร โอ้ เดินช้า โอ้โห อึบ อึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ อ้าวทุกคนไปกันหมดเลยเหรอ มาเร็วงับ มาเร็วงับ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ โอเค Let's go อาจูแลนชูเจ้า เฮ้ เห็ดยากงับทำไมเราเดินช้าคนเดียวเนี่ย อุ้ยหายแล้วเหรอ ไปกันต่อ ไปกันต่อ <coughs> โอเค ไปไป อืม เออไม่ใช่ที่เซอร์แส โอ้ ทุกคนอยู่ไหนหมดอ่ะอืม เอ้ย เกือบตกแล้ว โอ้ my god นี่ นี่แล้วก็ไป ดูกับฉันไปนานๆอ้าว อ๋อ นี่กดแล้ว ตึกอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ โอ้ โอ้ อะว้าว ที่พักพิง อยู่ที่พักพิงแล้ว สู้สู้ ทุกคนสู้สู้อ้าวเฟิร์นทำไมอยู่นิ่งอ่ะ อืม อืม เสียงเรามันแหบแล้วทุกคนติดจากเพื่อนไง หนึ่งค่าไม่ใช่ปัญหา ไปไปต่อ หนึ่งดึงดึง ดึงดึงดึง ถ้าทุกคนหัวร้อนออกเกมได้นะ เฮ้ย โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ โอ้ my god เบิร์ด ต่อไปนี้ เราต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ ถ้าตกคือจบเลย ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเป็นอันเนี้ยปึ๊บ โอ้โอเคหายไปแล้ว อยู่กับฉันไปโอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะอ๋อ สงสัยกล้องมันบักค่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ตลอด ไม่ชอบตรงสี่เหลี่ยมอ่ะเพราะว่ามันจะตกง่ายค่ะทุกคน ไม่ไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้ย ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเส้นชัยเป็นไงบ้าง เป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวดูกันต้องรอให้เราถึงเส้นชัยก่อนนะคะ ทุกคน กดติดตามเราหน่อยสิเราอุตส่าห์ทำคลิปดีแล้วว่า โถเอ้ยใครไม่ติดตาม จะ ไม่แจก Robux จะไม่ให้ Robux เฮ้ย อืม โอ้ยเมื่อไรอุปสรรคจะเริ่มเนี่ยอ๋อสงสัยอยากให้ช้าๆเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะตุยค่ะทุกคน อีเกมถึงนี่แล้วเกมเร็วๆเร็วๆอ้าวเกม <laughs> ไปต่อเลย หรือเปล่า อะไร หู พื้นลาวา อืมมันคือปัญหาของเรานี่แหละเพราะว่าตอนไปอ่ะเราอ่ะโดนไหม้ตลอดทีไร โดนไหม้ตลอดเลยทุกคนโหยเราเสร็จไหมคะ เราจะไปเสร็จไหมคะกินยาแล้วนอนก็เลยค่ะ ปริญญาไม่มี ไอ โอ้ยทุกคนถ้าทุกคนเล่นในโทรศัพท์ทุกคนอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว มันจะไม่ผ่านตลอดเลยค่ะทุกคนเราเล่นเราเล่นใน iPad ค่ะทุกคนก็เลยผ่านง่ายง่ายถ้าในคอมมันจะยากนิดหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่ามันคีย์มันกดแล้วนิ้วมันจะช้าตลอดเนาะ ทุกคนรู้สึกปะ เราก็เลยเล่นเล่นใน iPad เหมาะสมกับเรามากกว่าจบ นี่อึบปึ๊กปึ๊ก ตึ้งตกลงไปไปแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยเป็นพื้นแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย อ่านหนังสือเก้าโมงตอนนี้แปดโมงอยู่ทุกคนอึบอึบไปต่อ six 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 Wi-Fi ฉันฉันจะทำให้เธอ นี่สีปะ เอ้ยถูกเฉยเลยไป นี่ ตึกการราวฉันเธออีกหมื่นวันนะดูจะจึงคิดจึงสักระวังด้วยมันจะมีหลอกอยู่ทุกคน ถ้าเป็นจางๆจะตกเลยถ้าเป็นไม่จางก็ไป เลย คืออะไรปัญหาคืออะไร ฝนก็อ้าย ทัน เห็นไหม เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าว บุ๊กเข้ามา ทางที่เราอัดคลิปอยู่ เนออกไปแล้วโหโหเนสงสัยหัวร้อนมั้ง สู้ๆนะ นี่ ออนอยู่ไหนเดี๋ยวเราพิมพ์แป๊บนะทุกคนเอ็มบอกว่าออนอยู่ไหนเราก็เลยบอกไปว่าไปไกลเยวจบ ดีตึก ทึก เตอร์ซา ถ้าเป็นกระดิกกระดากระดาโอบินมาหาเราได้นะฮ่า ตึกตึกกระดิกกระดากระดาโอกระดิกกระดากระดาโอกระดิกกระดาโอแคท ใครจะได้กระดิกกระดาโออุ้ยเกือบตกชิบเลยโอ้ my god โห นี่เราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนตึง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  ตึงตึง น้ำท่วมโอ้ my god โอ้บินไปเลยโอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม ถ้าถ้าเป็นอยู่ที่สูงอาจจะรอดก็ได้ค่ะทุกคน โอ้โห ดีจุง เนี่ยตรงนี้ที่สูงค่ะทุกคนเนี่ย เฮ้ยสูงกว่าเราอีกโอ้ my god ฮัลโหล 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 โอ้วะซะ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 เจอโอ้วะซะอุ้ยกระโดดไม่ถึงอ่ะทำไงดีอ่ะ โอ้วะซะโอ้วะซะโอ้วะซะซะ let's go ไม่ต้องร้องเพลงเลย อยากร้องทำไมอ่ะมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราไหม เฮ้ย เย้ผ่านแล้ว ไม่ใช่ปัญหา ก็ไปได้เนาะไปได้เนาะ ไม่ใช่ปัญหาแต่ก็ไปได้เนาะ เออ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเต้นเราสามคูณสองหกหกบวกสองเป็นเจ็ดแปดแปดเหรออ้าวถูกเฉยเลย เฮ้ยกลัวไม่ตก โอ้ยเห็นเส้นชัยแล้วทุกคนเราเห็นเส้นชัยแล้วอึบ อึบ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  วันนาน่า มาแล้วเมธเพิ่งมา เดี๋ยวก็ต้องไป นี่นี่นี่ เราถึงกำลังถึงเส้นชัยแล้วนะนี่ดึกทึกเย้ ใครได้เป็นเกดี้กระดากระดาโอปะ เออ นี่อันนี้คืออะไร ให้กระโดดหากระโดดเลยเหรอโอ้โห ไม่อยากกระโดดอ่ะทำไมต้องไปกระโดดด้วยอ่ะ เราจะไปถึงเส้นชัยไหมวันนี้เราเห็นเส้นชัยแล้วอ่ะจากหัวหน้าของกระทิงคันจมูก เอ้ยเกือบแล้วอึบปึ๊บเย้รอด เอ้ย โอ้โหโคตร Amazing น้องกระทิงกำลังจะไปถึงแล้ว อึบเพิบโอ้ยยากจังไม่ยากดิพี่อ่อนพี่อ่อนก็ไป เอ้ยจะถึงไหมอะ ถึงเส้นชัยแล้วอะ เอ๊บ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  เอ๊บเอ๊บเอ้ยห้ามโดนปุ่มกระโดดทุกคนไม่งั้นตุย นี่ดึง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  นี่ ตึกไป อึบอึบ เฮ้ย เฮ้ยจะถึงเส้นชัยไหมอ้าย เย้ ถึงเส้นชัยแล้วเย้ เย้เย้เย้ นี่ทุกคนหน้าตาเส้นชัยเป็นเป็นเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเฮ้ยกระดิกกระดากระดาโอ ใคร เฮ้ย ใครได้ ใคร ได้ อ่ะบินมา ถึงเส้นชัยเลย ฮ่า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  บินมาถึงเส้นชัยเลยวู้ เย้ เคเคบินมาเลยค่ะบินมาเลยบินมาเลย เราถึงเส้นชัยเราจะปิดคลิปกับเมฆค่ะทุกคนปิดกันสองคนนี่แหละเออ นี่ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้ว ตรงบ้านเนี่ยจะมีตรงนี้ค่ะทุกคนเราสามารถและตรงนี้สามารถนั่งใต้นั่งได้ค่ะทุกคนนี่เห็นไหมนั่งได้ เอาหลุด <gasps> เมฆไม่นะทำไมต้องหลุดด้วยอะโหเอ้ยหลุดตลอดเลยอะแม่ แงเลยแงกงอุ้ยกงเลยแม่ แง นี่ เสียใจอะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนนั่งลง นี่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคนกดติดตามเราหน่อยนะคะห้าร้อยยี่สิบผู้ติดตามแล้วใครที่ติดตามเราเดี๋ยวเราจะ <gasps> ทุกคนเดี๋ยวเราจะสุ่มรับแอดค่ะทุกคนนี่เย้ ถ้าผู้ติดตามถึงห้าร้อยสามสิบจะสุ่มรับแอดค่ะทุกคนนี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะทุกคนไปอ่านหนังสือค่ะทุกคนบายบูบายบายเอ้ยไม่ใช่ดิฝาก ไอ จี ด้วยนะคะทุกคนชื่อว่า on underscore kitcat นะคะฝากมาตกดติดตามได้ค่ะทุกคนแล้วชื่อเราบอกเราจะอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เรานะคะทุกคนใน ไอ จี นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะทุกคนไปอ่านหนังสือ ต่อแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ